สวัสดีครับทุกคน
อ่าวันนี้มาทำ
แกะกล่องสุ่ม
แกะกล่องสุ่ม Baby Three ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แนะนำหน่อยดิ Baby Three อะไรมั่ง
อ่ะอันนี้คือ เบบี้ทรีอะไรอ่ะ
Good Luck Back เป็นรุ่นไหนนะลิน สีแดงเนี่ย ก็ใหม่นะเป็นคอใหม่นะ ก็ออกมาสักพักหนึ่งนะแต่ว่า
ใช่
มันคีบยากมากเพราะว่า ตู้นี้ตู้นี้เป็นตู้ที่คีบยากมาก
ใช่
ตรงกลางนี้ ก็ยากอยู่
ลักกี้เหมียว
แต่ก็ง่ายที่สุดในบรรดา
ยากอยู่ ในบรรดา
เขาบอกว่าไอ้ลักกี้เหมียวเนี่ยออกเยอะที่สุด
อืมแล้วอันนี้ล่ะนี่คืออะไร
คาบิบาร่า
เป็นรุ่นคาบิอีกแล้วเออครั้งที่แล้วเราได้มาหนึ่งกล่องใช่ไหมเราได้ตัวไหน
นี่
ไหนครั้งที่แล้วได้สีส้มมานะครับ
นี่
สีส้มจิ้งจอกใช่ป่ะ
ใช่
ครั้งนี้คือ
นี่
เราคีบมาได้สามกล่องนะครับโอเคของเฟิร์สอันไหน
อันนี้
เฟิร์สเลือกมาแล้ว อันนี้ของเฟิร์สเป็นคาบินะครับแล้วก็ อยากได้สีส้มแล้วกัน แล้ว
เดี๋ยวนะ เอา secret
เฟิร์สจะเอาตัวไหนอะ
secret
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ได้ secret ล่ะ
ถ้าไม่ได้ secret เอาอันนี้
เอ้าก็ชอบตัวนี้ไม่ใช่เหรอหูเนี่ย
อ๋อเออว่ะอ๋อนี่อันนี้
หูแดงกับน้ำเงินน่ะ ใช่ไหมหนักไหมเขย่าดิ หนัก
ก็หนัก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 อยู่
หนักอยู่เหรอ
อืม
โอเค
โอ้ย
พร้อม
มา
พร้อมยัง
พร้อมละบัตร
อ่าสองกล่องเก็บไว้นะครับ
บัตรอะไร
แกะ
บัตรอันนี้แล้วกันบัตรเกมบัตรเกม
บัตรอะไร บัตรเกมน่าจะเปิดเดือนหน้านะครับ
บัตรเกมที่เมย่านะอันเนี้ย
อ้าวเหรอ
เออเซนเฟซอยู่ในกระเป๋า
อ๋อโอเค อันนี้เพิ่งเราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ
เอ้ย มันจะทะลุ
โอเคแกะเร็วเร็ว
เออไม่ได้
เออแกะสวยๆก็ได้อะจะเอาไปคีบนี่
ใช่ขายังพังอยู่เลย เฮ้ยติดกาวอย่างเยอะ
ความพยายาม ความพยายามอยู่นะครับ
โอเค
โอเคสวย
เฮ้ยจะเห็นการ์ดก่อนไหมเนี่ย
อันนี้คือหัวหรือก้น
ก้นแต่ดูบางมากเลยเนี่ย
โอเคไป กล่องมันสวยดีอะสีมันสวยมากเลยเอาเฉพาะ เออเอาเฉพาะอันนี้ไป เออมา ดึง โอเคป้าเห็นแล้ว
จับก่อนนะมีหูไหม
ลินป้าเห็นแล้ว
นะ
ดึงออกมาดิ โอเค
อุ้ย
โอเคเยี่ยมยอดมาก
น่ารักอยู่เอ๊ะทำไมไม่มีหูวะ
นะ
น่ารักอยู่
น่ารักอยู่เหรอลิน
ชิปละ
โฟกัสดิ โอเค
ได้ได้ได้ผ่านผ่าน
ได้ได้ได้ อันนี้ผ่านอยู่เขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้แต่สวยอยู่
มันไม่มีหูอ่ะ
ตัวนั้นแหละ
ปิด อืมปิดไว้ เอ้าแกะ
แกะเลย
มันไม่มีหูเหรอ
แกะเลย
อ๋อ มันไม่มีหูก็อดอะดิ
เขาแกะเลย
อืม
คิดว่าได้ตัวไหนอะ
คิดว่า ตัว ไม่สีเขียวก็ตัวเขียวอ่ะ
คิดว่าตอนนี้ได้ตัวไหนอะ
อ่ะ
อ่ะตอนเนี้ย
คิดว่าไอ้เขียวนี่
อืม
แต่มันก็
ฮะ
มันไม่มีหูข้างบนไม่ใช่เลย
เออ ไม่มีหูแฮะอ้าวแกะดีกว่า
ไม่มีกินไม่กิน
มีกลิ่นด้วยเหรอ
กินออกมาถึงนี่เลย
โอเครุ่นนี้มีกลิ่นนะครับ
นั่นไงว่าละ
ได้ชีเกน
ชิคเก้น โอ้ สีเหลือง เพิ่งเคยได้
ลูกเจี๊ยบหรือไก่วะ
อุ้ยน่ารักดีอ่ะ
อุ้ยไอ้เป๋า
ใครชอบสีเหลือง
อุ้ยแต่ตาโกอีกละไอ้ว่าได้แต่ตาโก
ไม่มี คราวที่แล้วก็ตากดอ่ะ
ฮะ
ใช่
เอ้ย อันนี้เราสะสมได้ อุ้ยไอ้ไอ้ฮะอู้อะไรอะอะไร หน้าหายไปไหน เดี๋ยวทุกคน หน้า หน้า เอาเอาใส่หน้าก่อน หน้าหลุด เอาใส่สิเปิดใส่สิ
เฟิร์สใส่ไม่เป็น
เปิดใส่ให้เป็นเอาใส่ ใส่ก่อนบีบจนหลุดเลย อืม นี่คือ
หอมอยู่นะ
คือ
รู้แต่กลิ่นหอมมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องลงล็อกอ่ะมันต้องหาล็อกดี
อาหารล็อก อืม เพราะว่านะ
ไก่หน้าหาย
หน้าหลุดครับ ไหนลูกเจี๊ยบจริงๆด้วย โอเค
สวยมากเลย
โอเค ตอนนี้หน้าหลุดประกอบไปก่อนนะครับ อย่าลืม
อย่าลืมติดตามอะไรอ่ะ
ช่อง
ช่องช่องนี้
ช่องไหน อ่า RollerGummy
ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ถูก
กดอะไร
กดติดตามรอบเดียวพอนะ
เหรอ
อืม
อืม
โอเค กดก็กดกระดิ่งด้วยนะ
ใช่กดกระดิ่งไว้
โอเค ปุ๊บมาที่พี่ลิน ปุ๊บ ไป
โต๊ะ
ไป โป๊ะอันนี้พี่ลินได้อะไรมา
ใช่
ได้ตัวอะไรเนี่ย เป็นรุ่น Good Luck Back นะครับ ก็
อะไรไม่รู้
คอใหม่อยู่นะ คอใหม่อยู่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ โอเคแกะเลยอยากได้ตัวไหน
เรา เอาสีชมพูกับสีม่วง
มันมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวดูดู
สีชมพูกับสีม่วงเท่านั้นอ่ะ
เพราะว่าสีอะไร สีแดงสวย
เมียวเอาสีนี้
อ๋อลินชอบได้สีม่วง
ไม่ก็สีนี้ไม่ก็สีม่วง
แต่ลินอยากได้สีเขียวนะ เพราะชอบได้สีเขียวตลอดเลย
โอ๊ย ใครพูดเปลี่ยนกล่องแล้วน้องเว้ย
เออ อุตส่าห์เปลี่ยนกล่อง ไปแกะ
แกะข้างล่างก็ได้ แกะนะครับ
ๆอืม
เห็นไหม
อ่ะได้ละ
ไหน น้องได้แล้ว นี่ น้องมาแล้ว ตัวอะไร
หน้าน้องอยู่ปกติแล้ว
นี่ อยู่นี่ อยู่นี่
หน้าน้อง
นี่ ปกติแล้ว ถ่ายกัน
สวยอะสีสวยมากเลยอะ
ถ่ายกับ สีมันแจ่มมากเลยอ่ะ
สีแจ่มว้าวมากอะ
ดูดิ
สีแจ่มสุด
อ่าโอเคพี่ลินแกะได้แล้ว
มา
เรามาลุ้นกัน โอ้ยกล่องสวย
ที่แกะบนเหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฟิร์สเอามาออกมาดูดิ ว้าวตลอด
ว้าวไว้ก่อนละ
ว้าวตลอดอยากให้พี่ลินเห็น อุ้ยสวยมาก
สีคราวนี้โอเคมากเลยเขียวไม่มี
เออลินโชคดีไม่ได้เขียว
โชคดีวันนี้ไม่มีเขียว
ข้างกล่องมีสีอะไรบ้าง
โอเค
ข้างกล่องมีสีอะไรบ้าง
ข้างกล่องมีสีอะไรบ้าง จำไม่ได้ละอ่ะ
ตัวน้องไก่นี่ถ่ายข้างหลังยังข้างหลังสวยนี่มีป้าย
เอาเอาไป
ได้สีฟ้าแน่เลย
อันนี้ของแท้หมดเลยนะครับ
สีอะไร
เพราะว่า เขาเพิ่งเอามา
ซีเกียรหัวโต อยากได้สีเขียวอะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรสวย
โอ้โห
กิ้งด้วยอุ้ยสวยมีหัวด้วย
สวยลินตากิ้งอีกแล้วไหนลินโชว์หน่อย
อันนี้แน่เลย นี่ปะ
ใช่ใช่ลินได้ตัวเนี้ยตัวข้างล่างเนี่ย
ตากิ้งอีกแล้ว
นี่ปะน่ารักอะสวยอะ
ที่ลินบอกอะว่าตัวนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
เออ อุ้ยสวยจริง
ไม่เป็นกระอ๋อ
เฮ้ยเป็นกระเป๋านี่ไงเขาถึงบอกรุ่นแบ็คนี่ไง
กระเป๋าดีกว่าของไม้อีก
เออ
แต่ใส่อะไรไม่ค่อยได้เลย
อ้าว อ้าว
ใส่อะไรไม่
ใส่
ตอนแร
ค่อยได้
ได้
กลินจะให้หมา
นะครับ
ใส่ได้อยู่อะใส่ยา
ม้าเอาตัวนี้แล้วไง
อ่ะใส่ยาดมไป
ดมอะ
ตอนแรกลินจะให้หมาม้าเอา
อ่ะใส่ลิปอะ
อืม
ตัวนี้ไง
แล้วก็
แค่นี้
แค่นี้
แล้วก็รูดครับ
แค่นี้เหรอ
ใช่อุ้ยน่ารักอยู่โอเคเลย
โอเค ตาเหลเลย
ชอบ
เออน่ารักอ่ะเนี่ย อันนี้โอเค โอเค
ดูแก้มน้องจีมีภาษาด้วย
ดมดิ มีกลิ่นไหม กลิ่นอะไรอ่ะ
ผมคอเลย
ขยับตาดิมีตากี่ดวง
การ์ดเป็นตาโกดนะแต่ได้ตากิ้งเด้อ
อยากได้ตาเนี้ย
อ้าว
อ้าวลินตานี้ออกจะสวย
เออใช่
อยากได้ตาพิเศษอ่ะ
ไปไม่มี
มี
นี่ตาพิเศษตัวเนี้ยตาพิเศษ
อันนี้คือตาตาพิเศษโอเคไป
ใช่ข้างในเป็นหัวใจ
ไปมาม่าแกะ
ไปวิธีอะไรลิน
สักตัว
แคทแคทแคท
cat baby cat
บิลเลียนแนใช่ไหม
billion อะไรสักอย่าง cat
บิลเลียนแน
แคทใจ
เออแคทรุ่นแคทแหละไป
เนี่ยมันมี cat อะรุ่น cat อะ
แกะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนล่ะ
เอาตัวไหนอะ
ก็หมด
นี่ สีขาวสีนี้สีดำโอ้สีดำแน่นอนสีดำแน่นอนเลยวะ
สีดำแน่นอนไป ไป
สีเทาไปเลย
แน่นอน
ทำไมเอาแต่สี
เพราะว่าคราวที่แล้วได้สีอะไรไป
นู่นสีม่วง
สีม่วง
ครั้งที่แล้วได้สีไหน
สีฟ้าจริงๆมันคือสีฟ้านะ
คราวที่แล้วได้ตัวนี้ไป
ใช่แต่ว่ามันออกไปสีม่วง
เออคราวที่แล้วได้ตัวนี้ไปเหรอ
ไปปิดตาหลับตา
ไป มาเล่นมาโชว์เฮ้ยเล่นจิ้มจิ้มดิเล่นจิ้มดิ
โอ้โห
นี่ขนาดขนาดหนูเปลี่ยนกล่องแล้วนะ
ป๋าบอกแล้ว
หนูอุตส่าห์เปลี่ยนกล่องเลยนะเนี่ย
เชื่อตัวไหน
สีน่าจะไม่ work หรอวะดูท่า
โอเคแกะเลย
อาจจะสวยก็ได้แกะเลยแกะเลย
สวยนะ
อืม
ปากป๋าแม่นทุกทีเลยอะ เนี่ยปากป๋าศักดิ์สิทธิ์ทุกทีเลยหุ้ยสวย
เฮ้ยสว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 ยมากสวยสวยสวย
สีดำนี่สวยกว่า บอกแล้วไงว่าสีดำสวย
สวยสวยสวยเงามากเงามาก
อุ้ยแต่ขนเงาอะ
โอ้ขนก็เงา
เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยหอมไหม
แต่สีดำเขาบอกว่ามันเป็นแมวนำโชคอะ
ใช่
สวยสวยสวยขอดมหน่อย
ป๋าบอกแล้วขยับตาดิ
ตาขยับไม่ได้มันเป็นน้องร้องไห้
ตายซะตายซะเอาเหรอ
กลิ่นคล้ายๆอันนี้เลย
ตายซะตายซะ
อุ้ยมีแมวอยาก
เออ
ตาร้องไห้ไม่ได้ได้นานแล้วนะ
ออกกล้อง มีแมวอยากออกกล้อง
เออใช่ดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยแต่แก้มอะแก้มสวยกว่าในการ์ดอีกอะ
เนี่ยเห็นไหม ป้าบอกแล้วไงว่า ถ้าสีดำอ่ะอยากได้
โอ้ตัวนี้ไม่ตัวนี้ของจริง ตัวนี้ดำจริง
เฮ้ยสวยจริงสีดำเนี่ยเห็นไหม
สวยสวยสวย สวยจริงสวย
เห็นไหมของเรามีแต่สีแบบทั่วไปนะครับ รอบนี้สีดำ
สีดำนี่เพิ่งได้เป็นครั้งแรก
อันนี้คือใครเอา
มาก็ได้แล้วแต่
โอ้ยสิลินเสียดายเลยอ่ะ
หนูเปลี่ยนกล่องมาดีเลย
อาหารรวมป่ะ
มารวมไหม
ถ่ายรวมกัน ไอตัวนี้ปุกลุกสุด
ปุกลุกสุด
อ่าโอเคมาฝั่งนี้ก็ได้อ่ะ
สีแจ่มสุดด้วย
หนึ่งอ่ะเทคก่อน ยิ้มหน่อยไอพวกเบบี้ที
เบบี้ทียิ้มหน่อย
ยิ้มไม่ได้มีแต่อุ้ยมีแต่ปากกลม
โอเค
ปากกลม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 
ๆมีแต่ปากจู
ปากจูกันหมดเลย
ปากจูกันหมดเลยยิ้มไม่ออกครับ
ใช่ยิ้มไม่ออกโอ้โอ้
เฟิร์สบ๊ายบายเฟิร์ส บ๊ายบาย
บ๊ายบาย